พระธรรมคือศาสนา พูด ให้เป็นสมมติ ที่พวกเรา นมัสการพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาค เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมคือศาสนาอันบริสุทธิ์ ที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์สาวกผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามคำตามธรรมคำสอน หรือว่าตามศาสนา ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้จริง จึงว่า ศาสนธรรมหรือพระธรรม คือคำสอนอันบริสุทธิ์ ตั้งลงที่ไหนตั้งลงที่ใจ ใจเป็น เครื่อง รองรับหรือเป็นภาชนะ รองรับ ธรรมอันบริสุทธิ์ เพราะว่า โดยธรรมชาติดั้งเดิมมา ใจมันรองรับแต่สิ่งสกปรก สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ รองรับ สัญญาอารมณ์ รองรับสังขาร ความคิดความปรุง รองรับอารมณ์แห่ง ความกลัว ความกล้า ซึ่งสิ่งเหล่านั้นธรรมเหล่านั้นเป็นหินธรรม เป็นธรรมเลวเป็นธรรมที่เศร้าหมอง ธรรมที่เศร้าหมองเมื่อ ตกลงในภาชนะ เครื่องรองรับที่บริสุทธิ์ก็ทำให้ ภาชนะนั้นเศร้าหมองไปด้วย ไม่บริสุทธิ์ด้วย เพราะฉะนั้น สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ ปัดออกไปด้วยความรู้ ด้วยความรู้เท่ารู้ทันในปัจจุบัน แล้ว โอปนยิโก น้อมนำเอาศาสนาอันบริสุทธิ์ คือธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์สอนให้ ให้รู้ตัว สอนให้มีสติให้ตั้งสติ สติ ในคำสอนสติในศาสนาเป็นสติ ที่ชอบ ถ้าสติของ นอกศาสนานั่นเป็นสติ ที่ไม่ชอบเป็นมิจฉาสติ คือสติไปตั้งดูภายนอก ตั้งดูตามความอยากตามสัญญาอารมณ์ต่างๆสติมาตั้งดูใจรู้ใจ พุทโธรู้ใจ เพราะใจนี่เป็นพุทธะ พุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานเนี่ย รู้ขึ้นที่ใจ ไม่ได้รู้ขึ้นที่อื่น เพราะฉะนั้นจึงต้องมีสติ มีความระลึกรู้ เข้ามารู้ที่ ใจ ไม่ไปรู้ที่สิ่งที่ให้ถูกรู้ ไม่ไปแก้ที่ สิ่งที่ให้ถูกรู้มาแก้มาดู ผู้ที่ไปรู้สิ่งที่ไปรู้ สิ่งให้ถูกรู้ เมื่อ มารู้ ผู้ที่ไปรู้ แล้วก็อยู่เป็นกลางๆ เพราะ ผู้รู้นี่เป็น ผู้รู้ที่บริสุทธิ์ เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ แต่อาศัยสิ่งที่ ถูกรู้มา เป็นเงา ทำให้หลง นี่เมื่อมารู้ที่ใจมีสติ ระลึกรู้ที่ใจ ใช้ปัญญา วิจัยวิจารณ์ คือการน้อมดูน้อมรู้ แยกแยะ แยก อารมณ์แยกสิ่งที่ให้เกิดอารมณ์ แยกผู้ที่ไปรู้ อารมณ์หรือผู้ที่ไปรู้สิ่งให้เกิดอารมณ์ เข้าใจแหละเรียกว่าเข้าใจในธรรมชาติ ธรรมชาติแห่ง ผู้ไม่มีปัญหาคือใจ ก็จะอยู่เป็นธรรมชาติของตัวเอง นั่นเรียกว่า หมดปัญหาสิ้นปัญหา นี่ธรรมมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เรียกว่าศาสนาสอนเพื่อให้รู้ตัวเอง เพราะฉะนั้นจึงต้องมีสติ มารู้ตัวเองจะทำอะไร จะพูดอะไรจะ ยืนจะเดินจะ นั่งจะนอน ต้องให้รู้ตัวเอง ถ้าเผลอจากการรู้ตัวเองไปรู้ สิ่งที่ถูกรู้ ด้วย รูปด้วยเสียงด้วยกลิ่น ด้วยรสด้วยสัมผัส ด้วย อารมณ์ ถ้าเผลอจาก ผู้รู้นี่แล้ว ก็เรียกว่าไหลไป ไหลไปตาม สิ่งที่ ถูกรู้นั่นไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่จบสิ้น เหมือนกันกับ เติมเชื้อในไฟ เติมไม่หยุดไม่หย่อนไฟก็ไม่มีทางที่จะดับลงได้ ถ้าหยุดเติมเชื้อ ไฟก็ดับ ไฟคือความอยาก เชื้อ คือความ หลง ตามความอยากนั้น แสวงหาดิ้นรนคิดปรุงฟุ้งไป ถึงแม้จะคิดได้ แสวงหามาได้ตามความอยาก เติมเข้าไป ความร้อนนั่นก็ยิ่งสูงขึ้นเหมือนเติมเชื้อไฟเติมมากเข้าไปเท่าไหร่ เปลวไฟหรือไฟยิ่งรุกโพงยิ่งมีความร้อนสูงขึ้นเท่านั้น ทีแรก ไฟเท่ากับหัวไม้ขีด เติมเชื้อใส่เข้าไป ขยายออกไป เติมเชื้อเข้าไป ขยายออกไปเรื่อยเรื่อย นี่ผู้ไม่มีปัญญาหวังจะดับไฟ แต่เติมเชื้อเข้าไปเรื่อย ไฟไม่มีทางที่จะดับ ผู้มีปัญญารู้ว่า ไฟเกิดจากเชื้อ เพราะมีเชื้อ จึงมีไฟ ถอยเชื้อออก เช่นอย่าง มันมีแค่หัวไม้ขีด ไม่เติมเชื้ออะไรเข้าไป เดี๋ยวมันก็ดับสิ้นสุดลง นี่เพราะฉะนั้น จะให้ไฟดับด้วยการเพิ่มเชื้อเข้าไป ไม่มีทางที่จะดับได้ คือเติมความอยากเติมสิ่งที่ มีความอยากต้องการ ดิ้นรนแสวงหา คิดปรุง เติมเชื้อของไฟเติมด้วย วัตถุบ้างเติมด้วย อารมณ์ด้วยสัญญาอารมณ์บ้าง คือสิ่งที่ไม่เป็นวัตถุ ยิ่งคิดยิ่งปรุงยิ่งปรุงยิ่งฟุ้ง ยิ่งฟุ้งยิ่งร้อน เพราะฉะนั้น มีสติรู้ ปัจจุบันปัจจุบัน ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด การเคลื่อนไหวไปมารู้สติ สติรู้ความเกิด เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ นี่ดับ ดับไฟ ด้วย สติ สมาธิปัญญาเรียกว่าดับไฟด้วยธรรมะ ธรรมะอันบริสุทธิ์ ธรรมะคือสติ ธรรมะคือสมาธิ ธรรมะคือปัญญา ความใคร่ควรรู้รอบ ความเป็นจริงทั้งหลาย นี่จะ ดับทุกข์ได้ด้วย ธรรมะด้วยการเข้าไปรู้ธรรมะตามความเป็นจริง สติในเบื้องต้น คือความสำรวมสังวรระวังเรียกว่าสติระลึกรู้ ในความสังวรระวัง ที่ท่านเรียกว่า ศีล เพราะธรรมะ หรือศาสนาที่เป็นศาสนธรรมที่เป็นสมมุติ ธรรม พุทธเจ้าสอน มรรคแปด มรรคแปดได้แก่ศีล สมาธิ ปัญญา คำว่าศีล เสียงที่ว่าศีล นั่นก็เป็นสมมุติออกมาแล้ว และความหมายที่ว่าศีลก็เป็นสมมุติ ที่จะให้เป็น ศีลแท้ คือ อาการแห่งความรู้ระลึกรู้สังวร นี่จึงว่ารู้ระลึกรู้สังวรในธรรม คือความ มีสติระลึกรู้ซึ่งเป็นอาการ ที่มีที่เป็นอยู่ภายในใจ ระลึกรู้ สังวร สิ่งที่หยาบๆออกมาทางสมมุติ ที่ให้เป็นเหตุแห่งความร้อนเหตุแห่งโทษ การฆ่าการทำลาย ซึ่งชีวิต ของแต่ละตัวตนคนสัตว์ นี่เป็นความหยาบออกมาละ สังวรสำรวม ไม่ให้ความหยาบเหล่านี้เกิดขึ้น ไม่ฆ่าไม่รักไม่ ประพฤติผิด ในกามไม่ หลอกลวงอำพราง ไม่ดื่มกินเครื่องดองของเมา อันนี้มันเป็นสมุฏฐานแห่งความหยาบ แต่มันไปเกี่ยวเนื่องกับ ธรรมชาติอันบริสุทธิ์คือใจ ให้เกิด ความไม่บริสุทธิ์ขึ้น ด้วย ของหยาบด้วยสมมุติ เหล่านี้ เพราะฉะนั้นจึงต้องสังวร สำรวมมีสติ ทั้ง สิ่งที่หยาบแล้วก็ สังวรสิ่งที่ละเอียด คือผู้มา รู้ความหมายของสิ่งเหล่านี้ คือใจ จึงว่ามีสติสัมปชัญญะ สังวรที่ใจความสังวร นี่ท่านเรียกว่า ศีระ ศีระสังวร เป็นความยอดเยี่ยมแห่งสติ ถ้ามีความสังวรต่อเนื่อง ไม่ขาดวรรคขาดตอนเรียกว่าสติชอบ เรียกว่าสัมมาสติ ความระลึกชอบ เมื่อ สังวร อาศัยสิ่งที่หยาบเป็นเป้าหมาย สังวร ความรู้นั่นก็จะตั้งมั่นธรรมชาติรู้ ก็จะตั้งมั่นและ ธรรมชาติที่หยาบ ที่เป็นเครื่องกำบัง ก็จะไม่ เกิดขึ้น ไม่ไหลเข้ามาปกคลุม ด้วยเหตุแห่งความ มีสติ สังวร นี่จึงเรียกว่า เป็นความหนักแน่น เป็นความมั่นคง ของธรรมชาติรู้คือใจ หรือ ที่เรียกว่าสติสัมปชัญญะ ความมั่นคงของใจก็แน่วแน่ นั่นจึงว่า สมาธิ อารมณ์เป็นอารมณ์ เพราะมีความรู้เท่า อารมณ์ไม่ได้เป็นความมืดปกคลุมใจ ถ้าไม่รู้เท่า รู้รอบอารมณ์นั่นเป็นความมืด ก็ทำให้ เกิดสังขารเกิดวิญญาณรับรู้ ในความมืดความไม่มีทางออก ความไม่มีแสงสว่าง ทีนี้ปัญญา ก็คือความเข้าไปรู้เท่ารู้ทัน ให้ต่อเนื่องกัน จนเป็น แสงสว่าง ของใจ เกิดขึ้น นี่เรียกว่าแสงสว่างแห่งปัญญาเกิดขึ้นนี่เกิดขึ้นที่ใจ เมื่อแสงสว่าง เกิดขึ้น ความมืดที่ปกคลุมใจก็ สิ้นสุดไป ในใน คำสอนหรือข้อปฏิบัติ ที่พุทธเจ้าทรง สอนเพื่อ ให้รู้เหตุ คือรู้ตัวคือรู้ใจนั่นแหละ นี่จึงต้องโอปนยิโกน้อมเข้ามารู้ใจ เมื่อรู้ใจเข้าถึงใจได้ ด้วยความ แจ่มแจ้งแห่ง สติปัญญาความรู้เท่ารู้ทัน มลทินคือทุกข์ ก็สิ้นสุดลงเพราะทุกข์เป็นผล <coughs> ปฏิบัติ ต่อใจ เพื่อผลประโยชน์คือความ ปล่อยวางภาระ นี่เรียกว่าปล่อยวางภาระโดยธรรม ภาระโดยสมมุติ ผู้ที่ทำการทำงาน หน้าที่ต่างๆ ถ้าทำการทำงานถึง ครบอายุหกสิบปีแล้วเขาก็ให้เกษียณ เขาให้หมดภาระในการรับผิดชอบ งานต่างๆเขาให้อยู่สบาย นั่นเป็นสมมุติ เพราะฉะนั้นผู้ที่ นับอายุครบหกสิบแล้ว เขาถึงว่า เป็นผู้ พ้นจากภาระ การงานที่ให้รับผิดชอบ ก็มีความร่าเริงเบิกบานดีใจ เมื่อตนเองว่า หมดภาระที่รับผิดชอบ แต่ผู้ที่เริ่มเข้า ทำงานอายุ ยี่สิบปี เรียนจบมีหน้าที่อะไรแล้วก็ เป็นทุกข์เพราะอยากทำงาน ไม่มีงานให้ทำ ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นทุกข์เนี่ย แต่ถ้ามีงานได้ทำแล้ว ก็มีความสุขสบาย ไปบ้าง แต่ก็ยังมีทุกข์อีกเพราะรับหน้าที่การงานนั่น แต่เมื่อเขาให้เกษียณ แล้วก็โล่งหมดภาระ นี่จิตใจของเราก็เหมือนกัน จิตใจที่เป็นไปในธรรม เมื่อมันมีความหลงลุ่มหลงอยู่มันเป็นภาระมันหนัก มันทุกข์ แต่เมื่อ ปฏิบัติเจริญสติ สมาธิปัญญา ให้รู้ความจริงเข้าถึงความจริงแล้ว มันก็เกษียณตัวเอง ความทุกข์ความยากความวุ่นวายอะไรต่ออะไรไม่มีใครมา ทำให้เรา ได้รับผล เราต้องเป็นผู้ทำเองเป็นผู้ ปฏิบัติเอง เมื่อเข้าถึง ธรรมของจริงคือใจ แท้ละใจบริสุทธิ์ความรู้บริสุทธิ์แล้ว ก็เรียกว่าทุกข์ทั้งหลาย สิ้นสุดไป เพราะฉะนั้นธรรมะ คือศาสนา อันบริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าสอน ก็สอนใจ สอนผู้มีจิตมีใจไม่ได้สอนต้นไม้ภูเขาเรากา สิ่งที่ปราศจากจิตวิญญาณอะไร <coughs> สอนสิ่งที่มีจิตมีวิญญาณที่ รับรู้ความสุขความทุกข์รับรู้ปัญหา หรือแก้ปัญหาอะไรอยู่นี่แหละ นี่ท่านจึงสอนให้ เข้ามาดูตนเองคือใจมารู้ที่ต้นเหตุ เหมือนกันกับ กำแพงบ้านของเรา <coughs> ช่องที่จะเข้าจะออก ที่คนทั้งหลายจะเข้าจะออกก็เข้าออกช่องเดียวนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาดูว่าเป็นโจรเป็นขโมยเป็น คนดีหรือไม่ดีเข้าออกก็ต้องเพ่งดูที่ประตูนั่น นี่ที่ รวมที่ รับปัญหาต่างๆ ก็คือใจความรู้รู้เพราะฉะนั้นท่านจึงให้มีสติ ฝึกสติฝึก สมาธิฝึกปัญญาเป็นอาวุธเป็นเครื่อง กั้นเครื่องกำจัด สิ่งที่เป็นข้าศึก คือ สัญญาอารมณ์เกิดจากความหลงที่จะทำให้เกิดความเป็นทุกข์ พอมันเกิดอยู่ที่ใจ จึงให้มีสติเข้ามารู้ที่ใจควบคุมใจ อาศัย ความเพียร ไม่ท้อถอย เพียรดูเพียรรู้ เพียรสังวร ความสังวรคือความเพียร สังวรให้รู้เท่ารู้ทัน รู้เท่ารู้ทันแล้วก็ประหัตประหาร คือเข้าใจรู้เท่าทันแล้วมันก็ สิ้นสุดลงไปเอง อารมณ์ที่เป็นข้าศึกนั่น แล้วก็มัน เจริญความเพียรขึ้น ให้ต่อเนื่องมากๆไม่ทอดทุละ เรียกว่าเป็นการเพิ่มบุญเพิ่ม ความดี เมื่อมันเป็นมาตรฐานแล้ว อนุรักษณาประทาน เพียรรักษาไว้มันก็รวม อยู่ด้วยกัน รักษาความดีรักษา ความรู้ความเข้าใจบริสุทธิ์มันไม่ได้รักษามันละถ้ามันรู้มันเข้าใจละ มันหากยังตั้งอยู่เป็น อมตะ คือความรู้ที่ ไม่มีทุกข์นั่น เนี่ย ให้นำไปประพฤติปฏิบัติ โดยการมีสติสังวร รู้ใจดูใจ รับพร